ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ เจอกันมีข่าวดีๆมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำเลย คลิปนี้นะคะมาแจ้งข่าวสำหรับใครนะคะที่เป็นผู้ปกครองรอคอยเงินอุดหนุนบุตรในเดือนกุมภาพันธ์อยู่ ว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้จะโอนเมื่อไหร่นะคะ วันนี้เรามาแจ้งข่าวแล้วนะคะ Facebook นะคะศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนประกาศความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินอุดหนุนบุตรหรือเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 โดยระบุว่าธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ในวันนี้ค่ะวันพฤหัสบดีที่ 10 กุมภาพันธ์ 65 นะคะ ก็ขอให้ผู้ปกครองค่ะได้ไปตรวจสอบเลขที่บัญชีธนาคารที่ใช้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเนื่องจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนจะทราบผลการจ่ายเงินอีก 14 วันข้างหน้าหลังจากโอนเงินไปแล้วโดยการจ่ายเงินอุดหนุนบุตรนะคะจะเบิกจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์ดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้มีสิทธิ์ที่รับเงินอุดหนุนรายเดิมนะคะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2550 จนถึงธันวาคม 2564 ผู้มีสิทธิ์รายใหม่ที่ข้อมูลสมบูรณ์ในระบบฐานข้อมูลโครงการเงินอุดหนุนก่อนวันที่ 25 มกราคม 64 กรณีจ่ายย้อนหลังในเดือนที่ยื่นขอรับสิทธิ์เริ่มได้รับสิทธิ์ในเดือนที่ยื่นขอรับสิทธิ์นะคะ ผู้ปกครองสามารถตรวจสอบเงินอุดหนุนบุตรได้ 2 ช่องทางเลยนะคะคือผ่านเว็บไซต์นะคะของกรมกิจการเด็กและเยาวชนหรือผ่านแอปพลิเคชันนะคะทางรัฐนะคะ โดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาได้เลย โดยหากต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องเงินอุดหนุนบุตรนะคะสามารถนะคะติดต่อที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนบุตรนะคะโดยโทร 0820917245 หรือ 0820379767 ได้นะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาราชการนะคะซึ่งมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะคะสำหรับผู้ปกครองที่ขอรับเงินอุดหนุนบุตรนะคะให้หมั่นตรวจสอบข้อมูลของท่านในระบบเป็นประจำด้วยเพื่อเรานะคะจะได้รับผลประโยชน์ทันท่วงทีหากเรามีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เบอร์โทรของท่านก็ควรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบและให้แก้ไขให้เรานะคะเผื่อมีปัญหาอะไรเขาก็จะได้แจ้งเราได้ทันท่วงทีและที่สำคัญค่ะอย่าลืมหมั่นตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ใช้รับเงินอุดหนุนของท่านนะคะว่าใช้ได้หรือไม่ไม่ใช่แบบนี้แต่บอกว่าเงินไม่เข้าสักทีแต่ไม่เคยไปเช็คเลยว่าบัญชีธนาคารยังใช้การได้เป็นปัจจุบันหรือไม่นะคะอันนี้นะคะเอามาแจ้งข่าวดีให้กับทุกท่านนะคะใครที่เป็นผู้ปกครองนะคะรอรับอยู่วันนี้นะคะเงินเข้าแล้วค่ะลองไปเช็คดูได้ไม่ได้ยังไงนะคะคอมเมนต์มาบอกทีด้วยนะคะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ทีมีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ